สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ขออนุญาตนำดวงตัวอย่างท่านพลเอกเปรม ติณสูลานนท์มาเป็นดวงตัวอย่างเพื่อการศึกษานะคะ แต่วันนี้ออกตัวไว้ก่อนว่าไม่ได้อ่านเป็นดวงตัวอย่างให้ฟังนะคะ แต่ว่านำมาลงใน YouTube ไว้เพื่อให้คนที่สนใจจะศึกษาดวงตัวอย่างของท่านนะคะ ได้กดเข้ามาดูว่าท่านเกิดวันที่เท่าไหร่เวลาอะไรจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อเก็บไว้ศึกษานะคะ ว่าทำไมท่านถึงจึงเป็นคนเด่นคนดัง เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะ ท่านเกิดวันที่ 26 สิงหาคม พศ 2463 เวลาที่เกิดก็คือ 6 โมงเช้า จังหวัดสงขลา ซึ่งท่านเสียชีวิตในวันที่ 26 พฤษภาคม พศ 2562 เวลาที่ทางการแจ้งก็คือ 9 โมง 9 นาทีที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ ตามไปดูรูปดวงตัวอย่างของท่านนะคะ ตรงนี้คือรูปดวงตัวอย่างของท่านนะคะ ซึ่งป้าเต้ได้เอาวันที่ท่านเสียชีวิตมา เป็นดาวจรไว้ข้างนอกนี้นะคะ ส่วนข้างในนี่ก็คือรูปดวงเดิมของท่าน อันนี้คือดวงราศีจากดวงนวางจักร อันนี้ก็คือวันเกิด ท่านเป็นคนเกิดวันพฤหัสนะคะ สังเกตเห็นไหมคะว่ามีดาวหลายดวงมากเลยที่ไปอยู่เรือนตนุลักษ์เห็นไหมคะ นะคะทำให้ท่านเป็นคนเด่นคนดัง เรามาสังเกตกันนะคะในคนที่ศึกษานะคะ อันนี้ป้าเต้จะไม่บรรยายเป็นเพียงคลิปสั้นๆนะคะ อันนี้คือวันที่ท่านเสียชีวิตค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะป้าเต้เอามาลงไว้ นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ